โบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่ง มีความสวยสดงดงาม ดังภาพที่ทุกท่านได้รับชม โบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง ครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งครับ ไปรับชมความสวยงามบริเวณภายนอกของอุโบสถหรือครับ นำภาพบริเวณด้านในของอุโบสถแห่งนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันโบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง จะมีความสวยสดงดงาม ดังภาพที่ทุกท่านได้รับชมนำภาพบริเวณด้านในของอุโบสถแห่งนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันโบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง ว่า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าสิม ณ วัดถ้ำพระโบไปรับชม ความสวยงาม บริเวณภายนอก ของอุโบสถ หรือว่า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าสิม ณ วัดถ้ำพระโบ บ่าวบ้านนาพาเพลิน นำพาทุกท่าน โบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง จะไปแล้วหลาย EP และในวันข้างหน้า ทางเราจะนำภาพ บริเวณด้านในของ อุโบสถแห่งนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน มีความสวยสดงดงาม ดังภาพ ที่ทุกท่านได้รับชม นำภาพ บริเวณด้านในของ อุโบสถแห่งนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันโบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง นำภาพ บริเวณด้านในของ อุโบสถแห่งนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน โบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง ครับ โบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง ไปแล้วหลาย EP และในวันข้างหน้า ทางเราจะจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งครับ เป่าบ้านนาพาเพลิน นำพาทุกท่าน นำภาพ บริเวณด้านในของ อุโบสถแห่งนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันมีความสวยสดงดงาม ดังภาพ ที่ทุกท่านได้รับชม ครับ ไปรับชม ความสวยงามบริเวณภายนอก ของอุโบสถ หรือ นำภาพ บริเวณด้านในของ อุโบสถแห่งนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันว่า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าสิมณ วัดถ้ำพระโบภาพ บริเวณด้านในของ อุโบสถแห่งนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งโบราณ หรือวัดถ้ำเงา อำเภอแม่เสรียง ว่า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าสิมณ วัดถ้ำพระโบ ครับ